ให้ตาเราเปียกเพราะน้ำตาดีกว่าเปียกเพราะน้ำฝนค่ะ ตามกลไกธรรมชาติของดวงตาเราจะผลิตน้ำหล่อเลี้ยงดวงตาที่เราเรียกว่าน้ำตา เพื่อให้ดวงตามีความชุ่มชื่นอยู่เสมอ แต่พอเข้าหน้าฝน บางครั้งฝนตกแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้น้ำฝนไหลเข้าตาเราได้ ในหนึ่งหยดนั้นส่งผลให้ดวงตาเราระคายเคืองไม่ว่าจะเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส ฝุ่นควัน PM 2.5 หลังโดนฝนรีบล้างมือให้สะอาดก่อน ล้างหน้าให้สะอาดเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าตา เพราะอาจก่อให้เกิดการเคืองตาแสบตาได้ วิธีการดูแลดวงตาช่วยลดการระคายเคือง แสบตาหรืออาการตาแห้ง ตาแห้งให้รีบหยอดน้ำตาเทียม กระพริบตาบ่อยๆ ทานอาหารที่มีลูทีนสูง แนะนำนี่เลยค่ะ Lutein Plus Jelly เขาได้รับรางวัลเหรียญทองด้วยนะคะ ทาน 1-2 ซอง ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย เรื่องคุณภาพไม่ต้องพูดถึง เพราะ Lutein Plus Jelly ผลิตและนำเข้าจากญี่ปุ่น 100%